สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้อยู่ทางบ้านทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อบ้านน้อยดอนคองอีกคือเก่าครับพี่น้อง มาเปิดคลิปอยู่ตรงหน้าถ้ำ เลี้ยงงัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย อากาศก็ลมแห้งอยู่มื้อนี้ จักมันลมหยังโอ้ จะใบไม้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันแม่นมันร้อน คันมีลมมาก็บ่มีปัญหาปานใดดอก พออยู่ได้ คันบ่มีลมนี่โอ้สาหัส <coughs> เป็นจั่งใดน้อครับทางบ้าน อากาศคือทางบุรีรัมย์แหน่บ่ อันนี้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ยอมแพ้คือกันล่ะวะ โดนๆจั่งมาเจออากาศแบบนี้ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลัง ไปไปไปหาอยู่หากินลูกเอ้ย นี่ก็อยู่ทางถ้ำพี่น้อง แนมไปหม้องใดก็มีแต่ป่า ป่าบ่แม่นป่า ธรรมชาติดอก ป่าปรุงแต่งขึ้นจากต้นยูคาลิปตัส ถ้ามันป่าธรรมชาติก็สิแตกต่างจากกว่านี้อยู่ แต่ชีวิตครับเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกแดดสิออก ฟ้าสิร้องก็ต้องเลี้ยง แต่ว่ามื้อนี้มาสองบาท <coughs> สองบ้านมาเลี้ยงงัวเจอกัน งัวข้างนี้มันงัวบ้านหนองเกาะงัวเขมร <laughs> งัวเขมร คุยกันบ่ค่อยรู้เรื่อง เนี่ย งัวขาวๆ <coughs> ทางนี้มันงัวลาว อีสานบ้านเฮา พามาเบิ่งสระพี่น้อง อดีต ที่หม้องนี้เอิ้นหนองจาด ต้นจาดมีต้นจาดบักใหญ่ หายเงียบมิดจีรี แมคโครไปกิน โอ้ย แนมหาอดีตก็บ่เห็น หมด แล่นแซน บ่เหลือซาก สู้รถแมคโครบ่ได้ สู้เด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ก็สู้คือกัน เป็นแล้งจั่งใดก็ต้องหาหญ้าหายุงให้งัวให้กิน ให้ได้กิน อันนี้บ้านหนองกอออกมาจากบ้านก็บ่แม่นใกล้ๆเด้อพี่น้อง <coughs> ประมาณสองกิโล จั่งสิฮอดหม้องเลี้ยงหม้องมีหญ้าให้งัวกิน บ้านหนองเกาะ <coughs> นับว่ามาไกลคือกัน ทางนี้มันบ้านดอนตูม บ้านยาง มาเลี้ยงงัวเจอเขมรมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ เอิ้นกันกินข้าวแล้ว แตกแซวๆ ม่วนพี่น้องม่วนเลี้ยงงัว นี่ ถึงเวลาบ่ายโมงกว่าๆกินข้าวเที่ยง แม่งทางนี้มีแต่ดาราเลย ย่างนำก้นกันหลายๆ ตายเบิดต้นยูคาเขา <laughs> จะไปกินข้าวกันพี่น้องมื้อนี้ ถึงเวลา ได้เวลากินแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอคนละไลค์หน่อยเด้อครับเด้อ คันมีไลค์ติดนี่สิก็ดีใจแล้ว ผู้เฮ็ดคลิปผู้ทำคลิป คันเบิ่งแต่ละคลิปบ่มีไลค์นี่ก็โอ้ยใจวีใจว่อนพี่น้องเอ้ย ขอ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 คนละไลค์นะครับ คันมีไลค์ติดมาแต่ละคลิปเนี่ยว้ายสุดยอดเลยแล้ว ชีวิตเสียนผลสำเร็จ เนี่ยนะ มันนักเลงมันที่ข้ามแดนนี่เออ เฮ้ยเฮ้ย เอาสิวะ ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ไอ้นี่นักเลงเว้ยที่ข้ามแดน นี่ อันนี้ท้าทาย <laughs> เอาสิวะ เขมรกับลาว บ่แน่จริง จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ว่าซั่น ก็จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ พบกันใหม่ครับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ